ความทุกข์ไม่สามารถพ้นไปด้วยความสุขที่มาจากตาหู จมูก ลิ้น กาย ใจ ความสุขเช่นนี้มีได้แค่ชั่วคราว มันแค่ทำให้ความทุกข์คลายตัวลงเพียงชั่วคราวเท่านั้น ความทุกข์สามารถพ้นไปได้ด้วยความสุขที่มาจากความสงบสงัดจากภายใน มาจากจิตใจที่ปล่อยวางตัวตนนี้ลงเสียได้ ด้วยเห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้น มามีอยู่แค่ชั่วคราว และมันก็ดับไป มันไม่มีตัวตน มันว่างเปล่า ทั้งคนรวยคนจนมีทุกข์เหมือนกันหมด อนิจจังทุกขังอนัตตามีเหมือนกันทั้งหมด